ตอนที่หนึ่งมาถ่ายคลิป YouTube กันเถอะ จวบจวบ หงึก งึมต้องทำความสะอาดล้างจาน จวบ คลื่น ฝนตกหรือตากผ้าเอาไว้ ฝนจะตกแล้วมาช่วยกันหน่อย ฝนจะตกเหรอคะ อากาศแจ่มใสไม่มีเมฆเลยเนาะ แต่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ ครืน เสียงนี้หรือเปล่าครับ ดังขนาดนั้นเลยเหรอ แม่คงหูแว่วเพราะกำลังง่วง เด็กกำลังโตต้องมาอดข้าวท้องเลยร้องดังหนักครับ กินข้าวไปหกจานแล้วแถมเพิ่งกินข้าวกลางวันไปไม่ถึงสามสิบนาทีผมเผาผลาญสารอาหารไว้ย่อยหมดแล้วเฝ้า ตบ ดูที่ตัวเองชินเข้าไปซะ ช่วย ล้างจานด้วย ถ้าผมขาดสารอาหารจะทำยังไงครับแม่ใจร้ายก็ให้มันขาดไปบ้างก็ได้นะ ผมล้างเอง เธอรู้อย่ามาหาบ่อยๆนะไม่มีธุระสำคัญได้ไหม เพื่อนกำลังขาดสารอาหารมาก ไม่สำคัญหรือไง นายเนี่ยนะ ยังไงฉันก็ไม่มีเวลาต้อนรับนาย นายยุ่งนักหรือไงกินข้าวกันดีกว่า ฉันกำลังดู YouTube มีคลิปวิดีโอมา มีคลิปวิดีโอสนุกๆมาเยอะแยะมากมาย ดูทำไมกินก็ไม่ได้ ใน YouTube มีคลิปวิดีโอมากมายทั้งเรื่องอาหารท่องเที่ยวสัตว์เลี้ยงและผลิตภัณฑ์ความสวยงามภาพยนตร์และเกม เก้าร้อยเก้า ในนั้นมี ที่ ในนั้นมีคลิปที่มีประโยชน์และสนุกตั้งเยอะ คลิปอาหารน่าอร่อย ฮึๆฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ไม่ใช่สถานีโทรทัศน์ไม่มีกล้องแล้วจะอัปโหลดคลิปยังไง แค่สมัครเป็นสมาชิกใครๆก็อัปโหลดคลิปได้ เรียกคนที่อัปโหลดคลิปว่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์หลายคน ถ่ายคลิปด้วยสมาร์ทโฟน ไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษเหรอ ช่วยถ่ายความเท่ของฉันหน่อย รู้สึกคลื่นไส้เลยเดี๋ยวขอแต่งหล่อก่อนนะ เมื่อมาเซ็นตั้ง มีของเล่นหลายอย่างเลยครับ ชิ้นไหนจะสนุกกว่า เอ๋ขนม น่ากิน หุ่นยนต์ อันนี้ ตึก บิสกิตงั้นเหรอ กินขนาดนี้แล้วยังจะกินอีกเหรอ กินข้าวแล้วต้องกินขนมสิ เรื่องปกติของมนุษย์ แต่ว่านายกินมากกว่านะ กินเยอะมากด้วย เด็กๆห้ามเล่นกันในร้านนะ โวยว่าแล้วเสียงโวยวายฟังคุ้นๆ นั่นสิ สองคนนั้นมาวุ่นวายอะไรกันในที่สาธารณะแบบนี้ นั่นมันคำพูดของฉันเจ้าโรบอททั้งสอง ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราจะอัพ เราจะถ่ายคลิปอัพโหลดขึ้น YouTube จริงเหรอ ถ้าสนใจ ดูฉันถ่ายคลิปวิดีโอไหม ไม่ เราไม่สนใจเรื่องเล่นๆหรอก คิดว่าเธอจะสนใจ เพราะการถ่ายทำ YouTube มีรายได้ให้ด้วย ช่วยเล่ารายละเอียดเรื่องรายได้สิ ผุบผุบ ฮึ พลังตึงเหนือสินะ ยูทูบเบอร์มากมายที่ทำเงินได้ปีละปีละเป็นล้านล้าน เยอะจังเลย แต่วันนี้หนูเจ็บคอแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ